อ่ะกราบสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผม วันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้แบบหัวใจแทบวาย ผมเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งครับลอตเตอรี่ โอ้เลขทะเบียนรถผมอะที่ผมโพสต์ลงใน Facebook อะเห็นไหม มันเจ็ดสี่เจ็ดอะครับ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเนาะผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่เจ็ดสี่เจ็ด โอ้ยมันออกเจ็ดห้าเจ็ดครับแล้วลอตเตอรี่ผมอ่ะมันผิด แค่เลขตัวหน้าตัวหนึ่งกับเลขสี่เป็นเลขห้าแค่นั้นเอง โอ้ยตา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 ย แล้วก็ผมก็ซื้ออ่า หวยใต้ดิน นะครับ เจ็ดสี่เจ็ดอีก ร้อยคูณร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิดคำสิเว้า อ่ะกราบสวัสดีแล้วก็ทักทายไหว้งามๆสักหนึ่งที <laughs> นะครับตอนนี้ก็ วิ่งงานอยู่ที่บ้านโนนใหญ่ ตำบลบัวงามอำเภอเอ้ยตำบลกลางอำเภอบัวงาม เอ้ยอำเภอเดชอุดมโอ้ยลืมหมดซื้อบ้านซื้ออันนี้แต่ของ อืม บ้านโนนใหญ่ตำบลกลางตำบลกลาง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีแต่ตอนนี้ กำลังวิ่งขายโอ่งกันอยู่ครับ ดินครับดินดินสวยสวยประกาศหานายหน้าก่อนนายหน้าอยู่ไหนนายหน้า นายหน้าอยู่ไหนเนาะ <laughs> นี่ครับพากันมาสองคัน ตอนนี้ก็หานายหน้าไม่เจอครับ นายหน้าคอยเสียครับพี่น้อง นี่ก็ได้ ว่ายว่ายว่ายหมาอะไร โอ้ยตายพี่น้องเอ้ย หมาอะไรกัด <laughs> โอ้ย อืม หมาอะไรหมาอะไร หมาอะไรยำ <laughs> หมาอะไรกัดเลยกันเมื่อกี้เลย หมาอะไรยำคนขับหกล้อโอ้ย ไปทางไหนเอา ดินครับดินดินสวยสวยครับพี่น้องครับ วันนี้รถดินมาแล้ว มันต้องประกาศเอาว่าเนาะ ดินครับดินดินสวยสวย อ่าใครต้องการดินก็ เขาเรียกว่าไงนะ อ่า โบกมือทักกวักมือเรียกนะครับพี่น้องครับดินมาแล้วครับดินงามๆดินสวยๆงามๆ ตอนนี้รถดินก็วิ่งวนเป็น ลูกข่างแล้วครับไม่รู้ไปเทตรงไหนนายหน้าก็ไม่มารับ โอ้ย ตายแล้วตายแล้วนายหน้าอยู่ไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยจะบ้าตาย จะบ้าตายแล้วนายหน้าไม่มาแล้วจะให้ไปเทตรงไหนครับ โอ้ย เที่ยวแรกก็ขายโอ่งซะแล้ว เอาละสิพี่น้องงานนี้ นายหน้าผมอยู่ไหนเนี่ย ไอคนรู้ที่เทก็ดันไปเทก่อนด้วย น้ำมันผมก็ยังไม่ได้เติมด้วยนะครับ โอ้ยตายแล้ว ต้องมาวิ่งรถล่อนหานายหน้าเนี่ยนะ โอ้ย เมื่อกี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเราแทนที่จะบอกเรานะว่าเทตรงไหน โอ้ตายแล้ว งี้ก็แย่แล้วพี่น้องเอ้ย แย่อยู่แย่อยู่ แล้วรถดินจะไปวิ่งเทไหน หาที่เทไม่เจอครับก็ล่อนอย่างเงี้ยครับ เวรกรรมละ <laughs> ตายตายแน่ๆ โอ้ยตายแล้ว นู่นครับป๋าหกไปนู่น สองคัน ขายโอ่งครับขายโอ่ง เห็นละเห็นละ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอาดินไหมเนี่ย ผมจะเทให้ตรงนี้เลย เห็นเจ้ากระต่อยลอยมันมาแล้ว สงสัยตรงนี้เขาจะเอาดินแน่เลยเนี่ยเขาเก็บที่เก็บทางแล้ว โอ้ย ต่อยลอยมันไปไม่รอเลยครับเนี่ย สายหลอนนี่สายหลอนประจำทีมงาน อ่า <laughs> ไป โอ้ยตายดู โอ้ นอนไม่หลบรถเลยครับ วันนั้นผมมาวิ่งอยู่ที่นี่แหละได้สี่สิบสามเที่ยวนะครับได้เงินไป สี่พันเจ็ดร้อย เอ้ยไอ้ไม่ใช่ไอ้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ถือว่าค่าเที่ยวได้ดีอยู่นะ วิ่งแค่ครึ่งวันเองผมมาตอนสิบโมงอ่ะถือว่าครึ่งวันนั้นแล้วก็เลิกสี่โมง สี่โมงครึ่งอ่ะ ก็พากันย้ายรถกลับนะครับเนื่องจากว่า เอ่อ ไม่มีใครเอาดินนะตอนนั้น ได้ร้อยกว่าเที่ยวนะครับ มาวิ่งกันอยู่สามคันสี่คันอย่างนี้แหละ โอ้ กิ่งต้นขี้เหล็กนี่ต้องโดน ปังตอผมแล้วเนี่ย กีดขวางการจราจรผมเนี่ย <laughs> ผมสับกระจายแหละ ไปตอนนี้ก็ตามกันไปครับนู่นนะ กำลัง มุ่งหน้าไปสู่ทุ่งนาอันแสน เอ่อ กว้างขวางและเวิ้งว้าง <laughs> โอ้ ตาย อย่างนี้ นายหน้าไม่รอเลยอะ เราก็ไม่รู้ไปเทตรงไหนสุดท้ายแล้วดูดิ อยู่กลางทุ่งนี่ เส้นทางนี้ก็ลัดออก อ่าไป โซนบ้านผมได้นะ เนี่ย เนี่ยลัดออกไปบ้านผมได้ ไปล่อน ไปล่อนกัน อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ที่ที แต่ถ้ารู้ที่เทแล้วมันก็ง่ายนะครับไม่ว่าไม่ว่าเทตรงไหน แต่ส่วนมากแล้วการเทดินน่ะรถดินก็จะช่วยกันเทที่ไกลๆก่อนแล้วก็ขยับ ขยับไปเทใกล้ๆนะครับ แต่ถ้าใครได้งาน รับงานมาต่างหากก็ได้เทใกล้ๆก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าเทไกลๆก็ต้องวิ่งให้เสร็จนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอาดินตรงไปเทตรงไหนมั่งเจ้าของ อ่า คนที่มาซื้อดินนะ มีรถมาครับต้องต้องหลบก่อน โอ้นู่นเขาสร้างบ้านครับ มาแล้วมาแล้ว มา มามารถเล็กมาฟอร์ดครับฟอร์ด ฟอร์ดเรนเจอร์ ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร อย่าหลีกหลายเด้อตกให้หน้าเด้อรถใหญ่ดินผ้าแล้วเขาหักเด้อ ว่าต้องไปหลีกคักปานนั่นดอกเพิ่นหลีกเข้าได้ยี่ดอก นี่ครับดุดันแบบไม่เกรงใจใครเลยเนี่ย แรปเตอร์ โอ้ยทางออกจะกว้างตรงผมหลบ ยังจะมาเบียด บังฝุ่นผมอีก เห็นแล้วที่เทโอ้ยนายหน้ามาอยู่นี่แทนที่จะบอกว่าวิ่งไปทางไหนทางไหน กูมาคัดเขียวในหนาเด้เด้ โอ้มีลงสีเก่าอ่ะมั้ง อ่ะ ดูเทยากเทง่ายเราก็ไม่รู้แหละ แต่เมื่อวานนี้โอ้โห วิ่งไม่ได้เลยครับ แต่นี่ที่นาที่นี่แข็งโป๊ก พื้นนาที่นี่แข็งโป๊กเลย อ่ะหลบก่อน หลบรถป่าหกก่อน นี่ตั๋วเมื่อวานได้สองเที่ยวเก็บไว้ก่อน เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยครับตอนนี้ พาดูที่ทีมงาน กำลังเทกันอยู่ครับ นี่ โอ้สายไฟสายไฟ โอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้เอาลงลงลง ลงดำลงดำ ลงดำก่อน เกือบไปเร็ว โอ้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มาเที่ยวก่อนก็ขาดไป แมคโครเกี่ยวขาด <laughs> โอ้ ไปทีเราถอยเทครับ แว่นตาผมนี่ไม่ใช่ว่าเป็นแว่นดำสนิทนะครับคือมันเป็นแว่นปรับเลนนะครับผม พออยู่ ในที่สว่าง มันก็จะ เอ่อ เป็นสีขาวนะครับแต่ถ้าอยู่ในที่มืดๆก็ มันจะ อ่ะตัวสีเหลืองเหมือนกันอีกเออ อันนี้ต้องพับไว้ครับ ดูสายไฟก่อน โอ้ต่อยหลอยมาเร็วจังครับเนี่ย เจ้าต่อยเนี่ยดูดิ ปูจวดเทวะ ปัดโทจวดเท <laughs> จวดคักจวดคัก ไปดูที่เทกันแล้วทีนี้ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ ก็สู้กันต่อไปครับ ยังมันไม่มีเวลาที่จะ ได้ไปโทรหนึ่ง นะครับ ยังไม่ใช่เวลาของผม <laughs> ปกติแล้วก็ต้องไปหลังปีใหม่ทุกปีนะครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ถามมานะครับ ว่าทำไมผมยังไม่ไปโทรหนึ่ง ก็คือ ก็ยัง ไม่ได้ลงมือทำบ้านเลยนะครับ เขาจะมาช่างจะมาทำนี่แหละ อีกวันสองวันนี่แหละครับ ตอนแรกตกลงนัดกันไว้วันที่สิบหก เมื่อวานนี้ แต่พอดีงานอีกบ้านหนึ่งก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยเลื่อนมานะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับผม กับการไปวิ่งงานที่บุรีรัมย์บ้านกรวดโทรหนึ่งเรานะครับ สำหรับ ช่วงนี้ก็วิ่งอยู่ที่อุบลเราไปก่อน ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย